เก็บเงิน 1 ล้านบาทต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าหากว่าคุณมีเป้าหมายเก็บเงิน 1 ล้านบาทเนี่ย แล้วคุณเก็บเงินเดือนละ 10,000 บาท คุณต้องใช้เวลาถึง 8.3 ปี ถ้าน้อยกว่านั้นคุณเก็บเดือนละ 5,000 บาท คุณต้องใช้เวลาถึง 16.6 ปี หรือน้อยกว่านั้นนี่ไปอีกคุณเก็บเดือนละ 2,500 บาท ต้องใช้เวลาถึง 33.2 ปี หรือท้ายที่สุดถ้าหากว่าคุณมีเงินน้อยมากๆเนี่ย คุณเก็บเดือนละ 1,250 บาท ต้องใช้เวลามากถึง 66.4 ปีครับ แต่ชีวิตมันง่ายกว่านั้นถ้าหากว่าคุณเข้าใจสูตรความลับทางการเงินข้อนี้นั่นก็คือคุณสามารถเก็บเงินแค่เดือนละ 1,250 บาท คุณก็สามารถมีเงินล้านได้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 283 เดือน และสามารถทำผลตอบแทนได้ 8% ต่อปี ทีนี้ทุกคนมาดูความพีคตรงนี้ก็คือเงินต้นที่เราต้องเก็บทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่ 350,000 บาท แต่ได้ดอกเบี้ยทบต้นมาถึง 650,000 บาท บอกเลยว่าเยอะมากๆ สุดท้ายรวมกันก็จะเก็บเงินได้ 1 ล้านบาทแล้ว เห็นไหมว่าแค่นี้คุณก็สามารถเก็บเงินล้านแรกได้แบบง่ายๆแล้วครับ บอกเลยว่าแค่คุณรู้สูตรความลับทางการเงินเรื่องนี้เรื่องเดียวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณก็สามารถเก็บเงินล้านง่ายขึ้นเป็น 10 เท่าแล้วครับ แล้วความพีคก็คือพอคุณเก็บเงินล้านแรกได้เนี่ยล้านที่ 2 ล้านที่ 3 มันก็จะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับคือความลับทางการเงินที่คนรวยรู้และทำให้เขาร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนมีเวลาเก็บเงินเท่ากันครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความรู้ที่เรามี ยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งหาเงินและเก็บเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งความรู้ทางการเงินนี่แหละครับที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้น ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้รวมความลับทางการเงินทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ไว้หมดแล้ว หนังสือราคาเท่าบุฟเฟ่มื้อหนึ่งแต่มันจะทำให้คุณสามารถเก็บเงินล้านแรกได้ไวขึ้นเป็น 10 เท่า แล้วเงินล้านที่ 2 ล้านที่ 3 ก็จะตามมาเรื่อยๆ คุณว่าคุ้มไหมครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ซึ่งผมได้แปะพิกัดหนังสือเล่มนี้ไว้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างแล้ว ยิ่งเรามีความรู้ทางการเงินมากก็ยิ่งหาเงินได้มาก ยิ่งเกษียณได้ไวมากขึ้นครับ อยากจะเกษียณเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ ยิ่งคนที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยยิ่งต้องเริ่มต้นให้ไวเพราะยิ่งเราเริ่มต้นไวเท่าไหร่เนี่ยผลตอบแทนมันก็จะมหาศาลมากขึ้นเท่านั้น ถ้าอยากรวยเนี่ยยังไงคุณก็ต้องมีความรู้ทางด้านการเงิน และถ้าหากว่าคุณอยากมีความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยยังไงก็ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ